มิสแกรนด์มุกดาหาร 2024 ได้แก่ ขอแสดงความยินดีด้วยกับ ข้าวโพดครับ
พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน แล้วก็อยากจะเป็นชิ้นส่วนที่องค์กรตามหา
ข้าวโพดมีความสามารถร้องเพลงระดับเพลงสากลเนี่ยในระดับที่เป็นแบบ world class ได้เลยอ่ะถ้าเกิดข้าวโพดได้มงใหญ่อ่ะ สามารถทำไวรัลระดับโลกได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองนะ
สวัสดีค่ะข้าวโพดนะคะณัฐฐาอินตาซาวค่ะ มิสแกรนด์มุกดาหาร 2024 ค่ะ
สวัสดีครับผมเก่งทัชยะครับ PD มิสแกรนด์มุกดาหารครับ
จริงๆ หนูเพิ่งจะฝึกเป็นแพทย์ฝึกหัดจบไปเลยสดๆร้อนๆนะคะ ก็คือเรียนแพทย์ที่ประเทศจีนนะคะมา 6 ปีค่ะ แล้วก็มาจบมาปุ๊บก็จะกลับมาฝึกที่ประเทศไทยนะคะนี่เป็นตามต่างประเทศเนี่ยเราก็จะมาเป็นแพทย์ฝึกหัดอีก 1 ปีในประเทศไทยนะคะ แล้วก็พอพ้นจากช่วงที่ฝึกแล้วเนี่ยเราก็จะได้ทำการแบบเหมือนสอบเก็บใบประกอบโรคศิลป์เมื่อได้ใบครบแล้วก็จะเริ่มทำงานในระบบโรงพยาบาลของประเทศไทยค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นช่วง gap year ระหว่างที่หนูรอเก็บใบสอบเนาะหนูก็เลยตัดสินใจลงนางงามนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่อยากจะทำแล้วก็อาจจะยังไม่เคยมีโอกาสได้ทำมาก่อนค่ะ ก็ทุ่มเททำให้เต็มที่ค่ะ
แล้วช่วงที่ติดต่อไปทางแกรนด์ก็มีมุกดาหารที่เป็น choice ให้เราเลือกครับก็เลยตัดสินใจเลือกมุกดาหารครับแล้วก็ตั้งแต่มาทำคือถ้าเกิดใครได้เห็นวินาทีแรกที่เก่งปล่อยโปรโมทไป ตัวเก่งเคยทำงานมาหลายแบบดังนั้นวิธีการของเราคือ นางงามเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรา วิธีการคือเราเอาสิ่งที่เราถนัดก็คือเรื่องค่ายเพลงเรื่องการทำ production เพลงเอาตรงนั้นมาเป็นกิมมิคหลักแล้วก็เอานางงามมาเป็นส่วนผสมครับดังนั้นความเป็นมิสแกรนด์มุกดาหาร 2024 คือการเอา material ที่ เราตามหานางงามที่ร้องเพลงได้เพราะเราเชื่อว่าตรงนั้นน่ะจะต่อยอดให้กับตัวเราด้วยครับช่วงเก่งเป็นคนที่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามิสแกรนด์เนี่ยขึ้น feed ตลอดเวลาเลยและสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราภาคภูมิใจนะฮะเราภาคภูมิใจในความเป็นมิสแกรนด์เพราะว่าเราเห็นในศักยภาพของคนไทยอ่ะแล้วเราคือผมจำได้เหมือนผมเปิดไปเจอคลิปหนึ่งอ่ะแล้วพี่วัดพูดเกี่ยวกับเรื่องแบบเป็นเวทีคนไทยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยภูมิใจอ่ะเพราะมัน impact จริงๆครับแล้วก็ทุกๆอย่างน่ะมันเป็นไวรัลสำหรับเก่งมันดี ชุดประจำชาติเลยเนี้ยเก่งรู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันเข้าบริบทกับเก่ง <laughs> มิสแกรนด์ค่อนข้างจะ match กับเราครับแล้วก็ที่สำคัญครับ make money ได้ครับ <laughs> เรารู้สึกว่าโจทย์ค่อนข้างจะเป็นทางที่เราถนัดนะ ถ้าเกิดได้ดูเนี่ยตลาด T-Pop อะครับมัน ถ้าไม่นับ girl group boy band นะครับถ้าเกิดเป็นนับเป็นโซโล่อะ T-Pop มันก็มีเก่งทัชยะอยู่นะครับ <laughs>
คำว่า T-pop มันคือไทย Popular เนาะก็คือเราเอาความเป็นไทยของเราอะมาทำให้ ขยายตลาดออกไปแล้วก็ทำให้คนเห็นได้มากขึ้นนะคะมันก็คือคำว่า soft power นั่นแหละค่ะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องตีกรอบเรื่องของสไตล์เพลงขนาดนั้นนะคำว่า T-pop สำหรับหนูมันไม่จำเป็นต้องเป็นนักร้องป๊อปอย่างเดียวแล้วเป็น R&B เป็นลูกทุ่งเป็นอะไรสุดท้ายแล้วมารวมกันแล้วแสดงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยออกมาแล้วทำให้ทุกคนน่ะประทับใจอันนั้นแหละค่ะคือ T-pop ที่ดีที่สุดสำหรับหนู
อืม
ยันต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์และชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อ เจ้าไว้ สุดท้าย ก็ยื้อบ่ได้ ก่อนว่าหนูไม่เคยมองว่าตัวหนูยืนหนึ่งไม่เคยมองว่าตัวหนูเต็งหรืออะไรเลยค่ะหนูมองว่าคือส่วนตัวหนูทุกคนมาประกวดทุกคนก็พยายามไม่แพ้กันหนูเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พยายามแล้วก็เตรียมตัวพยายามพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องคำว่าเต็งมันไม่มีอยู่จริงค่ะทุกคนสามารถขึ้นแล้วก็ลงได้เสมอทุกคนมีจุดเด่นจุดด้อยในตัวเอง สิ่งที่หนูต้องทำตอนนี้คือพยายามพัฒนาจุดที่ตัวเองอ่อนแล้วก็ดันจุดแข็งตัวเองขึ้นไปให้มันเด่นขึ้นไปกว่านี้ค่ะก็พยายามจะเตรียมตัวให้พร้อมทุกอย่างมากกว่ามันไม่ใช่ความกดดันแต่มันเป็นความสนุกที่หนูได้เตรียมมันเป็นความสนุกที่หนูได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะประมาณนั้น
เราค่อนข้างจะมีความกังวลครับเพราะเราไม่รู้ว่า จริงๆแล้วมันเป็นงานใหม่ของเราทั้งคู่ครับแต่พยายามจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับปิดรอยรั่วทุกอย่างให้ดีที่สุดครับแต่ท้ายที่สุดคือมันหน้างานเนาะตัวเก่งเป็นคนช่วยเราทำการบ้านมา 100% แหละแต่ท้ายที่สุดเนี่ย <coughs> มันต้องไปปรับหน้างานอีกทีนึง
เอามุมหนูเองนะ ทุกคนมาประกวดหวังหมดละค่ะหนูไม่ได้หวังแค่1 ใน 5ด้วยคนมาประกวดก็หวังมงทั้งนั้นนะคะหนูก็หวังมง
เอ้ย
แต่ว่าเวลาคนพูดคนชอบบอกว่าหนูไม่ค่อยกระหาย ความกระหายมันอาจจะออกมาในรูปแบบอื่นค่ะเพราะว่าด้วยบุคลิกหนูจะเป็นคนนิ่งๆอย่างเงี้ยมาตลอดด้วยพี่เก่งทราบดี การขยันความมีวินัยแล้วก็ ความชอบทำการบ้านของหนูเนี่ยแหละค่ะที่หนูรู้สึกว่าเป็นจุดแข็งที่สุดที่หนูมี เพราะฉะนั้นหนูว่า สิ่งนี้แหละมันคือความกระหายในรูปแบบของหนูแล้วทุกคนจะได้เห็นมันตัวเข้ากองก็รับรองว่าหนูก็ยังมีการเตรียมความพร้อมในแต่ละครั้งของหนูอยู่แล้วค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในรอบไหนในวันไหนหนูก็จะทำของหนูให้ดีที่สุดค่ะก็รอดูกันหนูมั่นใจว่า หนูจะไม่ทำให้คนที่รักแล้วรอดูอยู่อะผิดหวังหนูอยากเป็นความภูมิใจของพวกเขาแล้วก็อยากจะเป็นคนที่พร้อมที่สุดที่จะคว้ามงมาค่ะ
สำหรับเก่งถ้าเกิดถามว่า ข้าวโพดต้องไปถึงมงไหมเก่งพูดกลับกันนะ ถ้าข้าวโพดมงข้าวโพดจะเป็นนางงามแบบไหน สำหรับเก่งนะ ถ้าเกิดองค์กรเลือกข้าวโพดมงข้าวโพดจะไปไฟในระดับอินเตอร์ในแบบที่เก่งคิดที่เก่งฝันเพราะเก่งเลือกข้าวโพดมาเพราะเก่ง วาดฝันนางงามแบบนี้ที่ยังไม่เคยมี เก่งต้องบอกแบบนี้พี่เคยดูรายการ ก็ talent ต่างๆที่เกิดขึ้นใช่ไหมในโลกอ่ะ มันเอา talent ทุกอย่างเนี่ยมารวมกันแต่น่ะบ่อยครั้งที่ทุกๆหลายๆ season ที่ร้องเพลงจะเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าเรื่องสายของการร้องเพลงอ่ะร้องเพลงเป็นศาสตร์ที่แบบอยู่กับมนุษย์มานานแล้วอยู่กับมนุษย์มาโดยตลอดแล้วก็คงจะอยู่กับมนุษย์ตลอดไปซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าวโพดมีและสิ่งที่ข้าวโพดมีอีกหนึ่งอย่างก็คือ ข้าวโพดมีความสามารถร้องเพลงและเพลงสากลเนี่ยในระดับที่เป็นแบบ world class ได้เลยอ่ะ ซึ่งข้าวโพดยังแบบยังไม่ได้โชว์ power ตรงนั้นน่ะซึ่งเก่งว่าอาวุธตรงเนี้ยถ้าเกิดข้าวโพดได้มงใหญ่อ่ะสามารถทำไวรัลระดับโลกได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ global มากเลยสำหรับเรื่อง vocal อะครับถ้าเราเก่งมองแบบนั้นนะถ้าเกิดตามหาสิ่งที่มันจะไป echo โลกได้อะ สิ่งที่ไป echo ของโลกได้อะเก่งว่า ถ้าข้าวโพดเป็นคนที่สวมมงกุฎนั้นอ่ะข้าวโพดทำได้ ไม่ต้องมาพูดเรื่องไฟลาตินอะไรเลยครับแค่ร้องเพลงก็สะเทือนโลกฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองนะ ก็ลองดูครับแต่ว่าคนอื่นมงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เราก็ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ทางองค์กรอ่ะมองว่าคนมงปีนี้จะเป็นแบบไหนแต่สำหรับเก่งถ้าข้าวโพดมงเก่งมองเป็นแบบนี้
เขาอะฉีดจนหนูแบบหนูต้องมาหารก่อนแล้วว่าพ่อฉีดหนูเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดอันนี้เรื่องจริง
โอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่เพราะคุณเข้าใจไหมซูซานบอยเนี่ยยังแบบว่ามีความ contrast ถูกไหมแต่ you คือแบบเขาจะเลือกเพราะเป็นนางงามและเป็นหมออีกแล้วถ้าร้องแบบเนี่ยซึ่งเรายังไม่ได้ร้องจะไปบอก เดี๋ยวเพิ่งชอบ
จริงๆพี่เก่งเขาก็พูดมาตลอดอยู่แล้วแหละว่าเขา วางอะไรไว้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่หนูอยากรู้คือการประกวดมิสแกรนด์อะพี่เก่ง
อืม อืม
รอบย่อยๆเยอะมากพี่เก่งรู้ใช่ไหมว่าตลอดระยะเวลา1 เดือนอะที่เก็บตัว
อ่าฮะ
มันจะต้องมีวันที่หนูแข่งยิบแข่งย่อยแข่งนู่นแข่งนี่
อ่าฮะ
หนูจะได้เห็นพ่อหนูไปเชียร์หนูไหมคะพ่องานยุ่งขนาดนี้
โอ้ยได้สิ
<laughs> แล้วค้างวันนิดนึง
เดือนหนึ่งใช่ไหม
เดือนหนึ่งอะค่ะ
ได้อยู่
ปักขึ้นพาดหัวเลยนะคะ ไร้เงาพีดีทิ้งนางงามฉายเดี่ยว
<laughs> เออ ไม่เดี๋ยวเอา standing by เดี๋ยวฝากทีมงานไปยืนไกลๆยังเลยครับ
ต้องไปตีกันเองอีกรอบค่ะ
<laughs>
คือ บ้านเราอาจจะมีวิธีการทำงาน ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือหนูเองก็จะค่อนข้างใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองมากแล้วก็พยายามจะข่มพีดีตลอดเวลา
อืม ใช่เหมือนที่เก่งบอกว่ามันแบบมันเป็นแบบ feel แบบแชร์กันนะพอมันเป็นวัยที่มันจริงๆมันแทบจะ มันห่างกันไหมมันถือว่าห่างกันไหม
นิดเดียว
ห่างกันนิดเดียว
อธิบายว่าทำไมถึงตอนเก็บตัวกับตอนทำงานไม่เหมือนกันตอนเก็บตัวเราอยู่ใน
เออ
part ของผู้เข้าประกวด
อ่า
เรามีหน้าที่ทำเหมือนเราเป็นนักเรียนอะคุณครูให้อะไรมาเราก็ทำ
อ่
เราก็ทำตามนั้นตาม assign ของคุณครูแต่ว่าพอถึง
อืม
part ที่ทำงานอะเราคือผู้ร่วมงานกันเพราะฉะนั้นแล้วอะผลงานที่มันออกมาทุกชิ้นอะมันแสดงตัวตนของพวกเรารวมกัน
เออ อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูก็ทำการบ้านของหนูมาแล้วแบบนี้พี่เก่งทำของตัวเองมาแบบนี้ลองมาคุยกันมาจอยกันว่าเป็นยังไงถ้าเขาดื้อของเขาหนูปล่อยเขาดื้อไปก่อนเลยเขาบอกอ่ะพี่ตัดสินใจละเอาแบบนี้โอเค
อืม อืม แชร์กัน
พอถึงวันงานปุ๊บหนูเตรียมอีกรอบ <laughs> หนูเตรียมมาอีกแบบหนึ่งแล้วหนูก็มาบอกนะเปลี่ยนนะ
มงกุฎนี้ออกแบบโดยน้องภูผาครับเป็นศิลปินรุ่นเด็กครับ ครับหนึ่งละเป็นภูผาออกแบบสองตัวเรือนมงกุฎเนี่ยเป็นมงกุฎที่ทำพิเศษคือเกิดจากมงกุฎสองมง มาเพราะว่าฝั่งเนี้ยจะเป็นของตัวแทนของคลื่นน้ำโขงครับฝั่งนี้จะเป็นตัวแทนของพญานาคสามพิภพครับซึ่งเป็นกิมมิคของมุกดาหารครับก็เลยเป็นพญานาคมาเจอกันกับคลื่นแม่น้ำโขงดังนั้นวิธีการหล่อมงอ่ะจะหล่อไม่เสร็จในมงเดียวต้องทำสองมงเพื่อมาประกอบกันก็ส่วนตัวมงกุฎผู้ผลิตอะครับก็จะเป็นร้านที่ทำเครื่องประดับให้ศิลปินต่างๆไปเดินที่เมืองคานมาแล้วเราไม่ค่อยชอบขิงไงแต่คือทุกอย่างเรา detail อะ <laughs> มาเราบอกอะ
เขาเป็นคนละเอียด
ครับแล้วก็ละเอียดละเอียดมงนี้มูแล้วครับผมก็ให้อาจารย์เชียงอธิษฐานแล้วนะครับผมแล้วก็อาจารย์ก็บอกแล้วว่า มงกุฎนี้จะถูกอยู่ใน เป็นคนที่เป็นเจ้าของจะเป็นเจ้าของที่ไม่ใช่แค่คนเลือกแต่เทวดาเลือกด้วย แล้วก็สายสะพายก็ไปมูที่อินเดียมาแล้วคเนจตุรถีเป็นวันที่พระพิฆเนศเลียบโลกนะฮะซึ่งเราได้เดินทางไปที่อินเดียแล้วก็นำสายสะพายนี้ไปด้วยดังนั้น การที่ข้าวโพดไปที่ไหนก็เป็นสิริมงคลด้วยนะครับผมก็อยากให้บอสเลือกจะได้ เป็นมงคลแล้วก็ร่ำรวย
ทำการบ้านสินค้าทุกตัวแล้วก็ลองใช้จริงทุกตัวค่ะทำการบ้านที่ทำถึงขั้นที่ว่าแบบ สารสกัดแต่ละอย่างที่ใช้ในสินค้าแต่ละตัวมีอะไรบ้างค่ะอยากทำให้เห็นอยากพิสูจน์ให้เห็นแล้ววันที่เราพัฒนาตัวเองขึ้นมาตามที่บอสได้ให้โจทย์มาก่อนแล้วอ่ะหนูค่อยกลับไปถามว่าณตรงนี้ที่ทำขึ้นมาตรงเนี้ยยังมีอะไรที่บอสอยากจะให้หนูทำเพิ่มอีกไหม เพราะว่าตัวหนูพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันแล้วก็อยากจะเป็นชิ้นส่วนที่องค์กรตามหาค่ะเราสองคนจะเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเราไม่ค่อยพูดแต่ว่าเราทำใช่อาจจะแบบถ้าใครถามว่าทำอะไรมาแล้วบ้างเราอาจจะแบบไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ในสิ่งที่เราเตรียมหรือทำค่ะแต่ว่าสุดท้ายทุกคนจะเห็นกับความพยายามของเราเองทุกวันให้มีความสุขที่สุดค่ะหนูพูดได้เต็มปากเลยว่าหนูไม่กดดันตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ใช่ว่ามั่นใจมากนะคะแต่ว่าหนูอยากทำให้ทุกวันมันมีความสุขเพื่อที่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่เขาดูอยู่อะค่ะเขาจะได้รับความสุขนี้ไปอะค่ะการที่เราได้แชร์ความสุขนี้กับทุกคนมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้ว
อืมฮะ
สุดท้ายหนูเชื่อว่าทุกคนก็อยากเห็นหนูมีความสุขแล้วความสุขนั้นมันจะทำให้ทุกคนภูมิใจหนูจะทำให้ดีที่สุดแน่นอนค่ะแล้วก็สัญญาว่าจะนำความภูมิใจมาให้
โอ้เก่งอยากให้ชาวมุกดาหารนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับส่วนหนึ่งเลยที่เก่งเลือกมุกดาหารไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่เกิดมุกดาหารแต่เป็นคนที่เราเป็นคนที่ไปที่มุกดาหารแล้วเราศรัทธาในพื้นที่จริงๆแล้วก็ชาวมุกดาหารน่ารักนะครับ ทุกครั้งที่เก่งไปเนี่ยจะให้การ support เสมอๆรอยยิ้มนะครับเสียงหัวเราะต่างๆแล้วก็ครั้งนี้ในฐานะที่เก่งมาทำใน PD นะครับการคัดเลือกให้หมอข้าวโพดเนี่ยเป็นตัวแทนของชาวมุกดาหารไปแข่งขันในเวทีระดับประเทศนะครับก็อยากให้ส่งกำลังใจกันและเก่งเชื่อว่าปีนี้หมอจะนำความสำเร็จมาให้แผ่นดินมุกดาหารครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับ มิสแกรนด์มุกดาหาร 2024 นะครับคุณหมอข้าวโพดนะครับรวมถึงทีมพวกเราด้วยนะครับมิสแกรนด์มุกดาหารนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์เลยครับปีนี้นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนเก่งเชื่อว่า 77 จังหวัดเนี่ยทุกคนงัดนะความสามารถขึ้นมาเพื่อที่จะมาคว้ามงนะครับอยากฝากทุกๆคนนะครับมาติดตามกันรับรองว่าเดือดมันสนุกแน่นอน
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะพวกเราก็เป็นทีมใหม่เนาะแต่ว่าเราจะ พยายามทำให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะแนะนำอะไรคอมเมนต์อะไรบอกได้เลยพวกเรายินดีที่จะแบบพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ปรับปรุงเอามาปรับใช้แน่นอนนะคะอาจจะไม่ได้ตอบเยอะแต่ว่าอ่านทั้งหมดแล้วก็ทำให้เห็นแน่นอนนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะรับรองว่าจะทำให้ทุกคนที่เชียร์อยู่เนี่ยรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขแน่นอนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ Miss Grand Thailand ปีนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะก็ของหนูนะคะก็ทั้งทาง Facebook Instagram นะคะ TikTok Twitter นะคะก็ใช้ชื่อเดียวกันเลยก็คือข้าวโพดหรือว่าข้าวโพดณัฐฐานะคะ แล้วก็สามารถดูเพลงถ้าเกิดว่าหนู cover นี่ก็จะมีช่องของพี่เก่ง
ครับผม
ช่อง YouTube ทัชยะนะคะสามารถไปติดตามได้นะคะแล้วก็ใครอยากฟังเพลงอะไรก็คอมเมนต์บอกก็ได้
โอเคเช่นกันครับมีทุกแพลตฟอร์มเลยครับสามารถ search ได้ว่าทัชยะนะครับ People want it all, but I don't want nothing at all. If he and you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you.